อ๋อยยันเพื่อไทย ก้าวไกลไม่ส่งชื่อประธานสภาแข่งกันลั่นล่มหัวจมท้ายไปด้วยกัน จาตุรนต์ย้ำเจตนารมณ์สองหัวหน้าพรรคยัน ประธานสภา มีชื่อเดียวเพื่อไทย ก้าวไกลไม่แข่งกันแน่เดินหน้ารวมเสียงจนครบ 376 หนุนตั้งรัฐบาลล่มหัวจมท้ายไปด้วยกัน จากกรณีนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแถลงภายหลังการประชุม 8 พรรคร่วมรัฐบาลระบุถึงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นการพูดคุยเฉพาะพรรคเพื่อไทย พท.และพรรคก้าวไกลและยืนยันจะทำให้เร็วและเหมาะสมที่สุดตามกรอบของกฎหมายขณะที่นพ.ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยยืนยันเช่นกันว่าตำแหน่งประธานสภาทั้งสองพรรคจะพิจารณาร่วมกันไม่คำนึงว่าเป็นโควต้าของพรรคใดพรรคหนึ่งและจะไม่เป็นปัญหาอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันทั้ง8พรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทยจะไม่เป็นประเด็นให้เกิดความ ขัดแย้งนั้น วันที่ 31 พฤษภาคม 2566 นายจาตุรนต์ฉายแสงว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยทวีตข้อความผ่านทวิตเตอร์ระบุว่าขอขยายความจากที่สองหัวหน้าพรรคพูดไปการเลือกประธานสภาทั้ง 313 เสียงจะเสนอชื่อเพียงชื่อเดียวว่าจะไม่มีภาพที่สองพรรคเพื่อไทย ก้าวไกลต่างฝ่ายต่างเสนอชื่อเพื่อให้ไปโหวตแข่งกันในสภาและถ้าพรรคไหนไม่ได้ตามความต้องการขึ้นมาก็จะไม่เอาความคิดแตกต่างกันนี้ไปเป็นอุปสรรคต่อการจัดตั้งรัฐบาล นายจาตุรนต์ระบุด้วยว่าจากนี้ไปการจัดตั้งรัฐบาลน่าจะเข้าสู่โหมดการเชิญชวนให้ได้เสียงสนับสนุนจนครบ 376 เสียงช่วยกันสนับสนุนการจ้างราทั้งราล่มหัวจมท้ายไปกัน